พาทัวร์ก็ได้ผัดหอยได้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็นึ่งปลาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็พร้อมจะไปกินข้าวแล้วค่ะ ไงก็ให้ทุกคนนะคะทานข้าวให้อร่อยไม่ว่าจะทานกับพ่อกับแม่หรือทานคนในครอบครัวแล้วก็ทานกับพี่กับน้องหรือ เพื่อนหรือก็แฟนก็ขอให้ทานข้าวอร่อยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวขอบคุณทุกกำลังใจแล้วก็ขอบคุณทุกการติดตามเลย ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้ขอบคุณทุกคอมเมนต์เลยนะคะ แล้ว และที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะ กดกระดิ่งกดถูกใจเป็นกำลังใจให้พาทัวร์ด้วยนะ แล้วก็ถ้ากดกระดิ่งแล้วเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของพาทัวร์ว่าพาทัวร์จะทำอะไรหรือจะพาชมอะไรบ้างนะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ ดูแลตัวเองด้วยอันนี้ไปกินข้าวเลยนะคะ อย่าลืมนะคะ รับปิ่นโตของพาทัวร์ใส่ใจทุกปิ่นโตเลยนะคะทานข้าวให้อร่อยนะคะ เจอกันคลิปใหม่ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ นี่เลยค่ะพาทัวร์ก็จีบไปได้ครึ่งหนึ่งแล้วนะคะ ก็จะจีบต่อ จับน้อยๆ จับน้อยๆนะคะ ค่อยๆจีบไป ขนมจีนจะได้เป็น ทำทีละคำละคำเอา อืม ทั้งเพื่อความ เพื่อความ กินเพื่อความสะดวกแล้วก็เพื่อความสวยงามด้วยนะคะ อืม ทำขนมจีนก่อนก่อนที่จะนึ่งปลา นี่ จับใหญ่ๆก็ได้นะใครอยากจะจับใหญ่ๆก็จับได้ แล้วก็จะจับเล็กๆนี่ เนาะเดี๋ยวพาทัวร์จะจับให้เสร็จก่อนแล้วมาดูกันอีกทีหนึ่งนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วขนมจีนของเรา กินกับเมี่ยงปลาเนี่ยค่ะปลาเรียกปลาอะไรเนี่ย ปลาสีชมพู อืมยังไม่ได้ทำนะคะผักนู่นเรียบร้อยแล้วก็นี่น้ำจิ้ม อืม เดี๋ยวจะนึ่งปลานะคะนึ่งปลา ปลาเราเคยบอกแล้วเนาะถ้าไม่อยากมันคาวเราเอาแป้งทามัน เอาแป้งล้างนะคะเดี๋ยวแป๊บ เอาแป้งล้างปลามันจะได้ไม่คาว นี่ค่ะ ล้างเลย พวกเออพวกปลาดุกอะไรยิ่งดีเลยปลาดุกเมือกมันก็ไม่มี ปลามก็จะไม่คาว เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ ล้างปลามาเรียบร้อยแล้วนะคะใสแจ๋วเลยใสแจ๋วเลยแล้วก็เดี๋ยวเรามาใส่ ทาเกลือมันหน่อยๆนะคะ ไม่ทาเยอะหรอก แล้วก็ เอาเกลือใส่ ตะไคร้ เอาเกลือมัน นี่แล้วก็ใส่ แค่ใส่ตรงท้องมันก็พอ ใส่รสดีหน่อย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวไปนึ่งกัน วันนี้เมี่ยงคำนะคะนี่ขนมจีนปลาทูทำขนมจีนแล้วก็ น้ำจิ้มถั่ว น้ำจิ้มถั่วแล้วก็ผักต่างๆนี่ผัก วันนี้จะห่อด้วยใบใบกระเทียมนะคะใบกระเทียมใบกระเทียมป่า อืม เราจะห่อ ด้วยใบกระเทียมป่า อืม เดี๋ยวแล้วก็ มีผักชี มีต้นหอมอบอวบกรอบๆแล้วก็ผักกาด ผักกาดแล้วก็พริกหวาน อืม พริกหวาน เผื่อมีใครอยากจะห่อพริกหวานบ้าง แล้วก็มีต้นหอมนะคะอืมเดี๋ยวเรามา กินเดี๋ยวรอปลาแป๊บนึงนี่ค่ะปลานึ่ง เดี๋ยวนึ่งเรียบร้อยแล้วก็ กินกันเลย ไปทุกคนว่าเรามีต้นกระเทียมกรอบๆอืมนี่ นี่ นึ่งปลาของเราอืม ปิดฝาเลยค่ะ สุกเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวเสิร์ฟใส่จานแบบนี้ น่ากินที่สุด นี่ค่ะ เป็นหอย อะไรก็ไม่รู้ ไม่น่าไม่ใช่หอย หอยลาย เดี๋ยวมาดูนี่ค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึง จริงๆ รสดี รสดี น้ำตาลนะคะ น้ำตาล
Ja, der skulle jeg læse.
ใส่น้ำนิดนึง ให้มันมีน้ำเลย ปิดฝามันได้เลย อืมนี่ เพื่อความอร่อย เสร็จแล้วนะคะ คลุกๆนิดหน่อยก็ลงเสิร์ฟได้เลย พาทัวร์ก็ได้ผัดหอยได้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็นึ่งปลาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็พร้อมจะไปกินข้าวแล้วค่ะ ไงก็ให้ทุกคนนะคะทานข้าวให้อร่อยไม่ว่าจะทานกับพ่อกับแม่หรือทานคนในครอบครัวแล้วก็ทานกับพี่กับน้องหรือ เพื่อนหรือก็แฟนก็ขอให้ทานข้าวอร่อยนะคะ แล้วก็อยากขอบคุณทุกกำลังใจแล้วก็ขอบคุณทุกการติดตามเลย ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้ขอบคุณทุกคอมเมนต์เลยนะคะ แล้ว แล้วที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะ กดกระดิ่งกดถูกใจเป็นกำลังใจให้พาทัวร์ด้วยนะ แล้วก็ถ้ากดกระดิ่งแล้วเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของพาทัวร์ว่าพาทัวร์จะทำอะไรหรือจะพาชมอะไรบ้างนะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ ดูแลตัวเองด้วย อันนี้ไปกินข้าวเลยนะคะ อย่าลืมนะคะ รับปิ่นโตของพาทัวร์ใส่ใจทุกปิ่นโตเลยนะคะ ทานข้าวให้อร่อยนะคะ เจอกันคลิปใหม่ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ